หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะการเงินของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้การเงินของเรานั้นคล่องตัวได้และเกิดทางออกที่ดีให้กับปัญหาการเงินนี้ต้องบอกว่าการเงินในช่วงนี้ค่ะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องคอยดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ชีวิตของเราคนที่เรารักมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าหามาได้เท่าไหร่เรามักมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายออกไปกับคนที่เรารักเสมอๆแต่มันเป็นการใช้จ่ายด้วยความเสน่หาค่ะเป็นค่าใช้จ่ายที่เรานั้นทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อความรักรวมไปถึงเรานั้นทำอะไรก็แล้วแต่เรานึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราเสมอค่ะนั่นคือลูกของเราก็ดีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบก็ดีไม่ว่าจะเป็นใครที่เลี้ยงสุนัขใครที่เลี้ยงแมวช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายกับคนในครอบครัวเป็นอย่างมากคนที่เราจะต้องดูแลรับผิดชอบนะคะแต่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันพัวพันกันไปหมดค่ะ เรื่องของการเงินมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะใครที่กำลังเห็นคลิปนี้อยู่หาเงินใช้จ่ายหมุนเวียนในครอบครัวการเป็นอยู่ในครอบครัวเราให้ความสำคัญมากๆในเรื่องนี้นะคะในช่วงนี้ฉะนั้นถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อาจจะรู้สึกปวดหัวอาจจะรู้สึกว่าวุ่นวายใจสักนิดนึงกับเรื่องของค่าใช้จ่ายในครอบครัวแต่ต้องบอกว่าสามารถผ่านไปได้ค่ะขอเพียงแค่ว่าเรานั้นหันหน้าเข้ามาหากันค่ะอาจจะช่วยกันคุยกันเข้าใจกันช่วยกันประหยัดช่วยกันหาในขณะเดียวกันเรามีค่าใช้จ่ายที่ต้องเกิดขึ้นในการใช้เงินร่วมกันในขณะเดียวกันเราสามารถช่วยกันได้ค่ะแค่เพียงเราหันหน้าเข้ามาคุยกันแล้วพูดถึงความรักที่เรามีให้กันสิ่งที่เราทำให้กันมีอะไรบ้างความสามัคคีจะเกิดค่ะเมื่อความสามัคคีเกิดมันก็จะมีแรงมีกำลังใจในการที่เราจะหาเงินอย่าปล่อยให้เงินมีอำนาจเหนือความสัมพันธ์นะคะถ้าหากว่าคุณกำลังรู้สึกว่าเงินกำลังควบคุมเราให้อยู่ภายใต้อำนาจของความสัมพันธ์ที่จะเป็นไปตามทิศทางการเงินแล้วแล้วก็ความรักจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เรื่องของการเงินของคุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอเพียงแค่หันหน้ามาคุยกันให้ความรักให้ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนี่แหละค่ะการเงินของคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามัคคีและความรักที่เรามีให้กันเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะถ้าวันนี้ใครรู้สึกแบบนี้ใครรู้สึกว่าเป็นอย่างในคลิปนี้แล้วก็พิมพ์คำว่า ครอบครัวให้ณัฐฟังหน่อยนะ